โอ้ยเฮียกูเห็นแล้ว
เองเลย
โอ้ยตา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 ย
มีคนตายเหรอ
พี่อ่อนหนูเล่นด่านคุกหนูไม่เคยสำเร็จสักครั้งหนึ่งเลยอะคิดเอาแล้วกัน
มันเป็นด่านใหม่ไงยังไม่มียังไม่มีใครนำพาสำเร็จไง
จะร้องเอาอะ <chuckles> บอกเลย
อุ้ยแต่
เออ
แต่มีความรู้สึก
ชนะไปรอบเดียวเองด่านคุกอะ
มีความรู้สึกว่ามันแหลก
<chuckles> เดี๋ยวมาแป๊บ
โอ้ย โคตรใหญ่
ใช่ ใหญ่มากบอกเลย แล้วผีหายากมาก
แป๊บนึงขอเคลียร์
แล้ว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 มันแล้วแล้วแล้วรถเราเข้ามาได้
เออผีหายากผีมันไม่เป็นหลักเป็นแหล่งอะ
เดี๋ยวนะแล้วรถเราเข้ามาได้ไงวะ
ใช่แล้วเดินอย่างไกลอะ นั่นดิ
รถเราเข้ามาได้ไงวะ
เขาบอกว่าเข้าคุกต้องเดินถอยหลัง แล้วจะออกมาง่ายๆ
เออ
อ๋อ standby วันนั้นเถอะ
ใช่เหรอ
<laughs>
ไปด้วยอย่าพึ่ง
ทฤษฎีนี้ทำอะไรผมไม่ได้ตรวจเช็คอุปกรณ์ด้วยครับตืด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 
ไปเราเข้ากันไปเลย จะไป ไปพร้อมกันเลยไหม
ไปพร้อมกันสิระดับนี้
เอาไง
อันนี้ระดับโปรหรืออะไรเนี่ย
เออดับอินเตอร์กลาง
ระกลางกลาง
โอ้ย easy ว่ะเข้าไปเถอะ
โอ้
เดี๋ยวๆก็ได้
โหเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ <laughs> แต่มันก็ easy จริงนะ ถ้ามันหาเร็วอะ ถ้ามันเจอเร็วอะ
ใช่ ก็ออกกันหาไงช่วยกันหาออกกันไปทั้งหมดทั่วเลยอ่ามาถึงผมก็เจอกระดูกแล้วของาบหน่อยนะงำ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 
สวย เอ้ยทำไมเจอกระดูกเร็วจังอะ
เฮ้ย เจอเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ระดับโปรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร เสียงใครเปิดประตู
แต่แหลกอะ ไม่รู้แต่แต่แหลกแหลกอยู่นะแหลกแหลกเลยแหละ
ไม่แหลกนะ ผมธรรมดานะ
นี่นี่นี่แหลกไง
easy easy
อุ้ยไม่เคยขึ้นชั้นสอง
อ่ะขึ้นชั้นสองสิ
เฮ้ยเฮ้ย ผมว่ามัน มันมีเสียง มีเสียงชั้นสอง
อ่ะเอานำเลย
เออนั่นขึ้นชั้นสองแล้วผมขอลุยเดี่ยว
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไม่เคย อ๋อไม่ใช่ชั้นสองเหรอ
เสียง เสียงเหมือนอยู่ห้อง ห้องทางขวา คุกใหญ่ทางขวา
นี่ไม่เคยขึ้นชั้นสองเลยอ่ะปกติชั้นหนึ่งก็ตายห่าแล้วค่ะ
น่าจะคุกใหญ่ทางขวานะ ว่า Give us a sign
เออคิดพัฒซ้าย
Give us a sign Give us a sign
อ๋อเหรอขโมยความได้เปล่าเพื่อน
ไม่ต้องแหลกค่ะฮัลโหล โอ้ห้องไฟอยู่นี่
อ่าใช่ที่มัน
โอ๊ยทำไมมันห้าทำไมมันห้าตรงนี้วะ
นั่นแหละ ทั้งใหญ่ ทั้งหมดแหละ ผมว่าทั้งห้องอ่ะ
อ๋อ
คือมันปกติอยู่แล้วอะ เข้ามากันยังอ่ะ
ห้าเจ็ดหก ตรงนี้อุ้ยทิ้งก่อนไปก่อน
Where are you
ไหนอะ
ทิ้ง อี เอ็ม เอส ไปด้วย
Where are you เข้ามายัง
ไป
เอายังไม่เข้ากันมาเหรอ
โอเค
อยู่ข้างในเหรอ
เปิดไฟใช่ผมเข้าอยู่ข้างใน
<chuckles> หรือออกมาแล้วเหรอ?
เข้าอยู่ข้างในอยู่มาเปิดไฟ
ปิดประตูเสียมิดชิดเลยนะ
เออ แล้วใครจะหาออกมาเนี่ย ฮะ ปิดประตูอย่างเงี้ย กูลงทาง
เปิดไฟ
อืมหกองศา
ตายก่อน
เอ้ยกุญแจมือ
ห้า องศาหกองศา สี่ องศา
ได้ของเล่นแล้วนะ เดี๋ยวผมล็อกคุณให้
ใน ในห้องนี้มัน มันก็คืออยู่แถว ๆ เอ่อโถงเนี่ยแหละ
มันอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ห้องไหน
ใช่ แถว ๆ เนี่ยมัน สาม มัน สี่ อะ
ใช่
โอโอเคนั้นออกไปเอาของเลยครับ เดี๋ยวผมอยู่คนนี้คนเดียว
เอาว่ะ
เอา Spirit Box ทิ้งไว้ให้แล้วนะ
เอ้าไหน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 อยู่ไหน ของเล่นผมอยู่ไหน
อยู่ข้างในนู้น
ไหนอะอยู่ห้องไหนอะ
อยู่ มัน มันทั้งโถงนี้เลยอะ แต่ไม่รู้ว่า
มันเกิดตรงไหน
มันเกิดตรงไหน ใช
ไม่ไง่คือสปิ Spirit Box เนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ตอน ตอนนั้นเรา อ่า
อ๋อ Spirit Box อยู่ที่โต๊ะตัวสุดท้ายข้างในห้องสุด
โอ้ไปข้างในสุดเลย
ขนาดขนาดตอนนั้นเราแบบ freezing ทั้งชั้นเลยนะ แต่ผีมันเกิดชั้นบน
ใช่ ใช่ แต่ตอนนั้นมันบั๊กไง ตอนนั้นมันแค่เบต้า
อ๋อ
แต่เนี้ยมันเอามาจริงแล้ว
อืม
อยู่ชั้นบนเหรอ
ชั้นล่าง ชั้นล่าง อยู่ใต้โต๊ะ
ชั้นล่าง
เอาโอ้โหคิดว่าวางไว้บนโต๊ะ
มันซ่าอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ
แหล่งมาก
โอ้โห ไม่ได้ช่วยเลยเลย ก็ผมหา
ลองถามมันดิ Spirit Box where where are you
เอ อ Where is Where Where is my spirit box เผื่อมันตอบ
It outside where are you?
เออ ลอง ลองกด กดถาม เผื่อมันแบบตอบในบล็อกจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
มันตอบให้นี่ฮาเลยเนี่ย ไปเอาผมมาเอานี่แล้ว แล้วก็เอากล้องไปตั้งดีกว่า
It up outside where are you? เออไม่ได้กดผิด
เอากล้องไปตั้ง
แหลก ๆ ๆ
It up outside where are you?
Smudge stick motion sensor ก็เอา motion sensor ไป แล้วก็
It up outside where are you? ไอ้ถ้าเราถือวอลแล้วเราพูดพูดในวอลมันก็ถือติดด้วยใช่ไหม
หืม
ถ้าเราถือ
อะไรนะครับ
ถ้าเราถือ spirit box อะ หรือเราพูดอะมันได้ใช่ไหม
อ่า ได้
ได้ ๆ
ได้ แต่อย่าลืมกด V กด
Are you
V ก็ได้
It up outside It up the side
<chuckles>
ฮัลโหลกูไล่ตามห้องแล้วเนี่ยฮัลโหล กูจะกูจะเออจะ
แต่แต่เคยเห็นเอ่อมีคนไปหลบในห้อง
อ่าฮ่าฮ่าฮ่ากูเจอห้องเปิดประตูอ่ะ
ห้องขังก็รอดนะ เหมือนมันนับว่าห้องขังก็มันเป็นประตูอะ
ห้องไหน
ห้อง A ศูนย์ศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ดิ
สวยครับ
ห้อง A ศูนย์ศูนย์ด้านซ้ายด้านซ้ายเป็นห้อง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 ที่สี่
เฮ้ย ใครกด กล้องเราวะเนี่ย มันเปลี่ยนกล้องให้เองด้วยอ่ะสุดยอด
เออเออใช่บางครั้งมันแบบเวลาเรากดแล้วอยู่ดีมันก็ปุ๊บไปเองอะ เปลี่ยน
โอเค
เปลี่ยนกล้องเอง
โอเคอยู่อยู่ชั้นล่าง ด้านซ้ายห้องห้องที่สี่
ด้านล่างห้อง ห้องซ้ายเนาะ
ใช่ห้องที่สี่
ติดกับ เอาของไปตั้งต่อ
ไอ้ที่ของเอาวางไว้อะ
เอาเอา เอาสมุดไปตั้งเลย
เอา smudge stick ไปเดิน
เอารู้สึกเอาสมุดไปให้อยู่นะ
โอ้ใจดีจังเลยเปิดไฟให้ด้วย
<chuckles> ใจดีจังเลยแบบนี้
<chuckles> ผีชอบไฟ
ตอนนี้อยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ใช่
ผีอยู่ตรงคุกเหมือนเดิมมะ
เดี๋ยวผมไลน์ให้ดูอ่ะ
อยู่ ในคุกเนี่ยแหละ
ห้องคุกอะ
สุดยอดจริงด่านนี้
ผีชื่อ แคโรลโจนส์
แครอลปะ
ใช่แคโรลเหรอ
เอาสรุปผีมันชื่ออะไรวะเนี่ย
แครอลแครอล <laughs> สักอย่าง
สยองเหอะ
<laughs> เรียกไปเถอะ
มันมันเหมือนกันมัน
สยางเหอะ
เอาเอา
แค่ขึ้นสูงลงต่ำไม่ไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละ
เอาสำเนียงภาษาไทยก็ได้แครอท
แค แคแคเล่าโจร
มันจะมีลายนิ้วมือไหมวะไอ้ผีตัวนี้ <laughs> ลายนิ้วมือเนี่ยลำบาก
หาตรงประตูไม่เจอนะอะไร
คือแล้วจุด จุด small stick ก็ยากด้วยนะผมว่าไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่มี เออ ก็ไม่รู้มันสปอนตรงไหนอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
อ่ะ
เอ้ยเราไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมานี่หว่า
อ่ะเอาหนังสือให้อ่านแล้วนะอ่านด้วยนะ
ไม่ได้เอามา
โอเค
โอ้เสียงก๊อบแก๊บ
มันต่อไปแล้วมันต้องมีด่านด่านแบบ
ใครกินขนมมาหิวแล้วเนี่ย
อะไรอะ ใต้เหมืองเงี้ยด่านแบบหลอนๆวัดบ้านเราไหมเงี้ย
อืม
<laughs> เออ
เออพวกวัดพวกโบสถ์ยังไม่มีเลย
เออใช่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 มีแต่บ้าน
มันน่าจะอัพได้อีกเยอะอะผมว่า
ได้เยอะ
ผีชื่ออะไรนะ
ตึกแถวอย่างเงี้ย ยังไม่มีเลย
แครอทแคอะไรวะ
แกเอออ่านว่าแครอลก็ได้แครอลโจร
โยน
แคโรลเจน
แครอทโจร
แคโรลเจน give us a sign
ไอโจรแครอท
ในห้องนี้เลยเหรอ
เรียกเลยไอโจรแครอท
นี่ไงเห็นปะ <laughs> ด่าไปข้างหน้าห้องนี่แหละ
ใช่ไหม ใช่ไหม
It at the side
อยู่ในห้องนี้เลยเหรอ?
ใช่ มันเปิดประตูเลื่อนมานิดนึงอ่ะ
เฮ้ย มันอาจจะเปิดประตูเล่นหรือเปล่า?
มันอาจจะเดินเล่นก็ได้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้
จนกว่าผีมันสปอนออกอ่ะ เออถึงจะรู้ว่าผีมันอยู่ตรงไหน
ไอ้เนี่ยห้องนี้ก็เปิดนะ นู่นน่ะห้องนู่นน่ะ
เออ บางครั้งมัน มันเหมือนมันเปิดประตูเล่นหลายห้องเลยอะ
ใช่ใช่
เออประตูแม่งน่าเล่นเยอะเพียบเลย
เดี๋ยวถ่าย เฮ้ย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 อะไร
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้
ยัดเลย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ย ๆ ๆ ๆ ไม่แน่
ใจเย็น เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ ขึ้นป่ะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยเปิดเฮ้ยเปิดไฟอีกแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่รู้เลย
เฮ้ยมันเลยอยู่ไหนอะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินแต่มันรู้มันเลยอยู่ไหน
อยู่แถวไอ้ตรงที่
เสียงเลยได้ยินเสียง
ไม่ได้ยิน
มันวาร์ปมาเมื่อกี้
ข้าว
นู่นไงนู่นไงนู่นไงเจอแล้วถ่าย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 
อ้าว ถ่ายรูป
ถ่ายเออถ่ายถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะๆ
เออจุด Smudge Stick ก่อน
เดินช้าๆด้วยเออ
จุด Smudge Stick ก่อน
บวกมาเลย บวกมาเลย
<laughs>
โดนยัง
บวกมาเลย
โดนยัง?
ยังยังอ้าวหายเว้ย
อ้าว มันแหลกเมื่อกี้ แล้วก็ไม่รู้เลยว่ามัน แสดงว่ามันเกิดแถว
ไม่เดี๋ยวผมไปดูให้
ๆ นี้เหรอ?
ใช่ใช่ใช่
ใช่น่าจะตรงตีนบันไดอ่ะ
อ้อ
เฮ้ยเปิดปิดไฟเก่งจังวะ
เออ ทำเป็นเล่นไป
เฮ้ย
ผีตัวนี้มัน
เจ้าของคุกปะเนี่ย
จะต้องไปย้าย motion sensor เหรอเนี่ย
อย่าพูดว่าย้ายเหอะเรียกว่าย้ายเกือบทุกอย่าง
มันแหลก
หรือมันตามผมหรือเปล่าวะไม่ได้ยินเสียงเหมือนเดินใกล้ๆวะเฮ้ยจริงนะเนี่ย
<chuckles> เอาว่ะ ผี ผีเลิฟว่ะ
ผีมีความรัก
มันหันแล้วไม่ใช่เหรอ
ชันแล้ว
เสียง
ขังแม่งในห้องคุกเลยแหละ
ทันแล้ว ไอ้เหี้ย
แตก ต่อหน้าต่อตา
แหลก อะไรวะเนี่
แตกอยู่ในห้องนี้ด้วย
แตกแล้วเหรอ
ย
นีน่าตายเหรอ
เออ
นี่นะ
<laughs>
มาอยู่
อยู่
มาอยู่ห้อง
แล้วทำไมนีน่า
อยู่กันสาม
เดียวกับน้องทะลุ
กระโดดตรงเนี้ย
สี่
อีกแล้ว
อยู่เออ
อ๋อห้องนี้เหรอ
อยู่กัน สามสี่ คน ทำไมกูแตกอีกแล้วล่ะ
นี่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 ถ่าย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 อุ้ยอุ้ยเล่นเล่นอีกแล้ว
ท่าสวยแล้วเนี่ยเรา
ไปดีกว่าปะ ไปไป
จุด Smudge Stick ก่อน
บวกมาเลยบวกมา
อยู่
<laughs>
ปะ
ห้องเดียวกับน้องทะลุ ทำไมฉันแตกอะ
Thank you thank you
ผม อยู่อะ
goodbye thank you
ดูมีความสะใจนีน่าแกโดนหลอกมาฆ่ามาโดนฆ่าปะเนี่ย
ไม่นะ
ไม่นี่กี้นีน่าไปแอบอยู่ตรงหน้าประตูหรือเปล่าใช่ไหมใช่ใช่ไปแอบหน้าประตูจริงต้องเข้ามาอีกมันต้องเข้าลึกอีก
เออ
พวกแกหลอกนีน่าไปฆ่าปะเนี่ยมา
เราต้องเข้าลึกอีก
ตอน
ขำนีน่าแล้วแบบหืมสะใจมาก
ไม่นะ
ตอนแรกคือ
ไม่นะ
อร่อย
ตอนแรกคือเมื่อกี้มันลากผมอยู่
ไม่คือ ตอนแรกอะ เออใช่
อืม
คือตอนแรกอะ เสียงมันหายไปแล้วนะ มันเดินจนเสียงหายไปแล้ว หนูก็เออ
ใช่แล้วมันก็กลับมาอีกรอบ
รอดตัวไปแล้ว แล้วมันก็
ใช่
คนหลอกดาวน์
กลับมาอีกรอบ
<chuckles> คนหลอกดาวน์ <chuckles>
โดนอีกแล้วเมื่อวานก็โดนคาตู้ไปรอบหนึ่ง
คนหลอกดาวน์ เออ โยนของเล่นให้
โอ้แล้วเสียงมันแบบน่ากลัวมากอะ
โยนของเล่นไม่กลับรถด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
เป็นผีในคุกเวอร์ชัน ผีตัวนี้ชื่ออะไร ชื่อนีน่า
อุ้ย
ไม่ใช่แล้วพี่ <chuckles>
<laughs>
ถ่ายรอบรอบนี้ได้เงินเยอะแล้ว
นีน่าฮั่นหมี่ นีน่าฮั่นหมี่
เออ ท่าน
เมื่อกี้มันตอบวอใช่ไหม
ผีตัว
ตอน ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ไหน?
ใช่ไปตอบวอตอบวอ
หมายถึงหมดโลก
ไปไหมกลับไหมเดี๋ยวเขารอนาน
เออโอเคโอเคโอเค
กลับไปไหน
ทุก
หมายถึงกลับมา มาที่นี่เหรอ?
เดี๋ยวนะมีอะไรผ่านบ้างเนี่ยไม่มีอะไรผ่านเลย
มีอะไรค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ อ่า มี Spirit Box อย่างเดียวใช่เปล่า?
ว่าไงแหลมแทม
ใช่
ใช่
วันนี้ไม่ค่อยเจอกันเลย
แล้วก็
นะแหลมแทม
Ghost Orb Ghost Orb ไม่เจอเหรอ?
<chuckles>
ก็ออกปะ
อ้าว
เข้าไปซุ่มเล่นนี่อยู่นะคนจัดอันดับ
ก็
อืม
มันต้องมีซี่กด
ลงแรง
เออเห็นอยู่
ออฟอะ
เห็นอยู่ เห็นแหลมแทมอยู่
อ๋อแหลมแทม
ไม่เห็น
หนีไปเล่นคนเดียวอะแหลมแทม
ไปเล่น เล่นไอ้นี่เหรอ
ใช่
เล่น Apex เหรอ?
ใช่
Valorant เห็นวันนี้เห็นแหลมแทมเล่น
ว้าว
Valo อยู่แต่ไม่เข้าดิส
โอ้ค่าสมองก็เหลือกันเยอะอยู่นะทำไมมันฮันเร็วจังอะนี่อินเตอร์จริงปะเนี่ย
เออ งงมากแม่
นี่อินเตอร์นะเนี่ยไม่ใช่โปรเฟสนะเนี่ย
<laughs> เอาว่าเลย
สมุดก็ไม่
คิดว่าจะเลยต่อหรือว่าจะกลับไปแล้ว
สมุดก็ไม่เขียน
เรา
ก็ไม่ขึ้น
เราเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ปะ
ยก โอเค
เอา smudge
ไหนเห็นผีไม่เห็นผีเลย
stick ไปอีกรอบปะ
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ <chuckles>
กินยาด้วยกินยาด้วย
โอเคผมเอาไม้กางเขนไป
สวย
เหลืออะไรต้องทำมั่งอะ
เอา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 ธูปเทียนไปไม้เขียนไม่ต้องก็ได้มั้งว่า
โหเหลือทุกอย่าง
เหลือทุกอย่างพี่
เอาเราไปเป็นหมอผีกันไปไล่ผีนีน่าไป
ตัวดูดผีอีกแล้วหนูเนี่ย
เอาเอากล้องไปเอา
นีน่าฮั่นหมี่
เอา
นีน่าฮั่นหมี่
เอากล้องมาด้วยไหมเนี่ย กล้องกล้องกล้องผมหมดแล้วนะเออ
ไป พร้อม
ไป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 เพราะว่าผมพกไฟฉายมา
ไป แต่จริงๆเราไม่ต้องใช้อ๋อเราต้องไปถ่ายถ่ายสมุดนี่ว่าเผื่อมันเขียนไป
เดี๋ยว
ใช่
มึงเลยปา
สวัสดีครับ
ไม่ไม่คือคือคือถ้าเป็นผีผีมาเงี้ยผมไม่กลัวหรอก
พี่ แล้วแทนพี่เลยพี่กินข้าวอยู่พี่กินข้าวอยู่
แต่ แต่แต่คือผมผมกลัวตอนนี้แม่งแห่เนี่ยแหละ
ไม่ได้ไปเลย
อืม <chuckles> มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละแฮ่อะ
โดนสแกร์เหรอ
แบบอยู่อยู่ดีก็
เย้ ทุกคนมาที่รังแล้ว
เฮ้ยนี่ด่านใหม่นะเว้ยไม่ลองเล่นหน่อยเหรอ
ตัดคุกกันนะ
เออหลังคุก
ตัดคุกเหรอ
เออ
เอออันนี้อันนี้เอาลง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 เยอะๆเลยอย่าได้หลายคนอยู่แม่งคู่โคตรใหญ่เลย
เล่นดิเล่นแทนพี่เลย
นี
เออเห็นเห็น่เห็นเห็นไอ้ยี
โดนไปที
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไอ้
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยีเขามันบอกไอ้นี่
เออ
ตกใจ
อ๋อตกใจ
อันนี้ผีนีน่าและอันนี้ผีนีน่าอันนี้ผีนีน่า
หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องแล้ว
อะไรพี่ออ
เดี๋ยว
เห็นเห็นเห็น
อันนี้ผีนีน่า
นหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
เห็นไอ้ยีเขาบอกว่ามันมัน
นีน่าเอา
ใส่
motion sensor แปะไว้ไหนอ่ะ
มัน
แปะไว้ตรง
อ๋อ
มันใส่ใส่หมดแล้วมันเล่นได้กี่คนอ่ะ
ก็สี่คนนั่นแหละ
เยอะอยู่นี่
มันเห็นไม่แน่ใจว่าเล่นได้กี่คนอ่ะ
สี่คน
เล่นได้ สี่ คน แต่ว่ามันมีคนทำ ไปทำ mod ให้มันเป็นแบบเล่น
ใช่ อ๋อหลายคนใช่ไหม
แปดคนก็มี
มันโดนแบนนะแบบนั้นอะ
อาใช่
เออเราลองเปิดเปิดวิทยุคุยกับมันดูก็ได้มั้ง
อ๋อมันมีทางออกตรงนี้เหรอเนี่ย
มันเดินผ่านตรงไหน ใช่ข้างหลังข้างหลังที่
ตรงไหน
เดี๋ยว
ผมเข้ามา
มันอ้อมไปด้านหน้าได้เหรอ
เดี๋ยวมา
It at a sign where are you
เนี่ย เข้า เข้ามาในสุดใช่เปล่า?
เนี่ยเนี่ยทางขวาเนี่ยใช่ออกได้
It at a
เออ
หลังสนาม
sign where are you
ใช่ทางขวา
บาส
แล้วมันก็จะเป็นทางออกเลย
ใช่เป็นสนามบาสครับ
โอ้โฮไอ้เราก็เดินอ้อมเสีย
เดินออมซะ
เอ้ยไม่ออกมาเลยอะรอบนี้
นั่นน่ะสิ
เอ่อจุดผมว่าจุดมาเมาสติ๊กแถวเนี้ยที่มันเกิดแถวนี้แถวนี้น่าจะแถวนี้แหละ Where are you อ่าเราไม่ได้เปิด
คิดจะคั้นอย่างเดียวไอ้ผีอะ
เราไม่ได้เปิดไอ้นี่นี่หว่า
วิทยุอยู่นู่น
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มันเดินตามมันเดินตามแถวนี้แถวนี้
ไล่มัน
เนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงแถวเนี้ยเอ่อเราต้องไปเปิดไอ้นี่ว่ะเปิด Spirit Box ว่ะ
ฉัน
ก็กำลังไปนี่ไง
ฉันว่าโต๊ะสุดท้ายเนี่ยแหละ ก็คือจุดเกิดของมัน
ไม่มันวังเวงจังวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องเล่นหลายคน
ไม่เป็นไร เราอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อ ไม่ได้เปิด
ถามเลย ถามเลย
How are you? Get out the side.
Where are you
มึงอยู่ไหมไอ้ผี
ไม่แล้ว อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ขึ้นด้วยนะ
ไม่ขึ้นสักกะขีดอะ เฮ้ย มีเดิน เฮ้ย เดินแถวนี้ เดินแถวโต๊ะอะ
แถวไหน แถวไหนแถวไหน
เออแถวไหนอะ
แถว
แถวนี้เหรอ
เนี่ย โต๊ะ โต๊ะสุดท้ายอะ
Do something
ได้ยินเสียง
It at the side where are you?
ปึก
Do something Do something ข้างบนหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นไปได้
Where are you เฮ้ยเสียงอะไรเปิด
แถวประตู
อันไหนครับ
เสียงเปิด นี่ไง ประตูสุดท้ายเนี่ย
นั่นไง
เอ้ย Are you here
ใจดีกับเราจังเลย
เอ้ยชัดเลยตรงนี้เลย <laughs> นี่ไง
เออ ร้องเลย
เอาให้เดี๋ยวเอาสมุดมาให้
อ้าว เอ่อ
รอแป๊บเอาแปลว่าผมเข้ามา
ไม่หงาย ไม่หงายการ์ดเหรอ?
เข้ามาเข้ามาก็เจอมันเลยดิตอนแรก
ใช่ เออ หงายไว้ หงายไว้
It up the side
Where are you Are you อ
Next
โอเคอยู่นี่
๋อชัดเล
โอ้ Next
ยชัดเลยชัดเลย
เป็นไงล่ะ
Are you here ให้ตอบเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องตั้งมุมนี้ก่อนเผื่อมีกดเอา
มันน่าจะมีโทรศัพท์นะ แบบโทรศัพท์ติดตัวแล้วดูกล้องอ่ะ เออ มันจะเฟี้ยวมากเลยนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม <chuckles>
ใช่ไหมใช่ไหมคิดเหมือนผมมั้งไง
Where are you
เฮ้ย สมุดเขียนนะ
เอ้ยเขียนแล้วเขียนแล้ว
เกิดได้เราได้เดินหากัน
เอ้ยสุดจริงอ่ะ
Live or die จะอยู่หรือจะตาย
เดี๋ยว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 
ฮะ
ตั้งตรงนี้แล้วกันเนาะ
แสดงว่าอยู่ในเนี่ยแหละ ใน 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 ในห้องนี้อะ
ใช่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 ไปไปเอาของเราต้องเอาอะไรอีกเนี่ย
รอด้วยสิ
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ้ยถ่ายรูปหนังสือใช่ใช่ถ่ายรูป
อี เอ็ม เอฟห้า ใช
ใช่
หนังสือ
จะดูหนังสือเอ้ยแล้วไฟฉายสีม่วงอยู่ไหนวะ
่
นั่นเดี๋ย
Spirit ว่ะ
น่าจะมีนะ
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แถวนี้นี่
Where are you Are How old are you
แสดง ว่าตอนนี้ขาดอยู่อันหนึ่ง
อุ้ยผีแก่เว้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ How old are you
ขาด อยู่อันหนึ่ง
เอามาเพื่อนมา
How old are you Adult ชัดเลย
เออ เดา
Adult Adult
<chuckles> เล็กกว่านี้อะ
อะไร อะไรเลยค่ะ
อืม
หมายถึงไอเนี่ยเยอะแยะมันเล็ก
How are you
<chuckles>
<laughs> ไม่ตอบ <laughs> ตอบได้ก็เก่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินไปดูกด Ghost Orb ให้
Show yourself
Next
ไหนวะเน็ก
ป้าป้าป้าอยู่ป้าป้า
เอา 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 เอากล้องไปวางไว้ตรง
ป้าป้าป้า
หน้าอันนี้หรือยังอะ?
ป้าออกมา dance หน่อยป้าป้า dancing you know dancing dancing
เอาเอากล้องวิดีโอไป
เป็นมนุษย์ป้า
ไปวางไว้ตรงหน้า หน้าประตูแล้วหรือยังอะ?
เอ่ออะไรนะ
คือคือคือตอน คือคือตอนเนี้ย
เอากล้องวิดีโอไปวางไว้ตรง
ออกไปแล้ว
คือตอนเนี้ยคือ
อ๋อ
อ๋อ
ไฟฉายสีม่วงหายไปไหน
ได้วางแล้ววางแล้วครับวางครับวาง
เดี๋ยวเดินไปดู
เออไฟฉายม่วงๆหายอ่ะหายอ่ะ
ไฟฉายม่วง ๆ เหรอ?
อยู่ที่ตัวนี่ปะ
ตัวศพปะ
ตัวนีน่าปะใช่ปะ
ศพฉันไม่มีนะ เพราะว่าที่ศพฉันตอนเอ๊ะ
นี่ไงอ๋อไม่ใช่
มีหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวตอนแรกมีอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอโอเคไปไปดูกัน Show your fingerprint print
<chuckles> จะเอาทุกอย่างเลย ผีบอกจะเอาทุกอย่างเลยเหรอ?
<laughs>
มันจะง่ายไปไหม <chuckles>
เออดีไอพูดถึงฟิตบินมา
จริงเหรอ?
ใช่เหรอ โอ้สวยว่ะ
ใช่
ออกนี้เลยปะ
<giggles>
เอ้ย ออกนู้นดีกว่า ตรงนี้มันไกล
เออ
ออกนู้นเลยปะครบแล้ว
เดี๋ยว Quest อะ
เอ อ thank thank you thank you
ไป ดู
ตะเกียว
thank
ก่อน
ตะเกียวตะเกียวแล้วผีตัวนี้ easy ขออะไร
Spirit
follow me follow me follow me follow me
ผีตัวนี้ easy ขออะไรก็ให้
follow me follow me follow me
bye bye
เห็นว่าเป็นผู้ชายสินะ
จุ๊บจุ๊บ
ผู้หญิงนี่ฆ่าเชียว
<laughs>
เออดีเว้ย
เออ
โอ้โอ้โห เล่นใหญ่เลยอะ
เออใช่เห็นใหญ่เลยอะ
เล่นใหญ่เลยอะ ให้ก็ได้อ่ะเนี่ยให้
อ่ะให้
ไหนลองกลับไปดูหน่อยซิมี
เผื่อมันอยากเฟลฟี่
Quest ไหน
เอาไปใช้สีม่วงไปด้วยเผื่ออย่าส่องลายนิ้วมือ
ตอนนี้ quest อ้อ quest หมดแล้ว เพราะว่าเหลือ
เหรอ ผ่านหมดแล้วเหรอ
เออ ผ่านหมดแล้ว เหลือไอ้นี่ไง ถ่ายน้ำน้ำสกปรก
ไอ้น้ำน้ำดำใช่ไหมโอเค
โอ้
อืม
โยนทิ้งเลยนะสกปรกอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยทีมเราปีโป้
เออเป็นไงโอ้โห
อ้าว
easy จะตาย
นี่ นี่ฉันเป็นไรวะเนี่ย
พวกพวกเจ้าพวกเจ้าคิดเองไง
เป็น เป็นเป็นผู้ชมเหรอ?
<laughs> เป็นเครื่องสังเวยให้ผีมันออกมา
เครื่องสังเวยเฉยเลย
เออ
มันมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้เนี่ยมี
ผีเขียน
อ่าเขียนแล้วก็ fingerprint
Fingerprint แล้วก็แล้วก็ Spirit Box
ใช่
โอเค
ไม่นะ ไม่มีสมอง
สปิริต ไป
เป็นผีสปิริต
ครบแล้ว
ใช่ปะ สปิริต
spirit spirit ครับ
โอเคตอบแล้ว
โอ้สุดยอดเลยนี่มีปุ่มมี
เออ
ทำไม
ปุ่มไอคอนตบมือไหมเนี่ย
เออตบมือตบมือ
ทำไมมันเข้าไปหากัน แล้วไม่โดนผีล่ากันเลยวะเนี่ย ฮะ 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 Why not Why not
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ไม่นะสามสิบบาท
โอ้ขออะไรก็ให้อ่ะผีโคตรใจดีเลย
เออ เออใช่
ทำไมขออะไรมั่งวะ
ตอนเราได้มือไม่ให้เลย
จริงเหรอ
จริง
สุดจริงอ่ะ
ผีใจ